นานฮะ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อะ กว่าขาจะจะดีอะ คือมันช้ากว่าไง เมื่อเมื่อเราลองใช้เทคนิคที่สูงเพราะนั้นก็นี่เราตัดขาเหมือนกันเนี่ยกำลังเซ็ตแต่เราโดนตัดเพราะมีเซลลูไลติสเพราะนั้นก็ไม่ได้ตัด เราก็ เลยคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ก็เอามาทำงานวิจัยนะพวกนี้เป็น evidence ที่เรา ที่เราเอามาใช้เอาละนะคะพอได้วิธีการพวกนี้มาเนี่ย เราก็ค่อยมาปรับ ว่าในแต่ละ modality หรือแต่ละเทคนิคเนี่ยมันจะเหมาะกับใคร แล้วใช้เวลาไหน มันถึงจะพอดี เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านได้อบรมวันนี้คือ มันพอดี ที่จะหยิบไปใช้ ไม่ได้หยิบไม่ได้พอดีที่บอกว่าอาจารย์จะต้องไป หาแบบใหม่ไหมอะไรเงี้ยอันนี้คือคิดว่าเราคิดว่าเราปรับพอดีแล้ว แล้วก็พอที่จะ ใช้กับคนไข้ได้ พอท่านรู้ตรงนี้แล้วนะคะในเทคนิคที่สาม ในตัว SKT สาม เราเพิ่ม กลไกบางอย่างเข้าไป ทำไมถึงต้องเพิ่ม เพราะในความเป็นมนุษย์เนี่ย มนุษย์เนี่ยเป็น คนที่ใช้กระดูกสันหลังเยอะ พอใช้กระดูกสันหลังเยอะ คุมแค่นี้ถ้าจะไม่เข้าท่าแล้วเนี่ย เนาะ อันนี้คือต้นทาง แต่ปรากฏว่าสัญญาณพวกนี้ มันวิ่ง เข้าไขสันหลัง เพื่อที่จะไปสั่งงาน บริเวณต่างๆของร่างกาย มันวิ่งเข้าที่ ศูนย์กรอง ข้อมูล แต่เราคุมศูนย์กรองข้อมูลได้แล้วไอ้ที่ตัวที่เป็นแผ่นๆแต่ตอนนี้ ไอ้ที่จะส่งไปข้างล่างสิ จะทำวิธีไหนที่จะคุมมันได้ที่จะคุมไขสันหลังได้ ท่านจะต้องฝึกบริเวณไขสันหลัง ไขสันหลังอย่างเดียวไม่พอ ไปเจอเอาพวกข้อ ไปเจอเอา fascia ซึ่ง nerve cell วิ่งเนี่ยถ้าไปเจอเอาทางตันเนี่ย จะตันมากเลย เราก็จะต้องใช้ กุศโลบาย เพื่อที่จะให้ ตัวที่รับสัญญาณเนี่ย ในกล้ามเนื้อฟังนะ ในข้อต่อ แล้วไขสันหลังนั้นเริ่มทำงานจึงเป็นที่มาของเทคนิคตัวที่สาม ข้อทุกข้อ จะโดนฝึก Fascia ก็คือ แผ่น ชีทที่มันหุ้มกล้ามเนื้อทุกมัดอยู่จะโดนฝึก แล้วนอกจากนั้นฟังไว้นะ ตัวที่หลายคนไม่รู้จักความลับมันเลยก็คือ ประสาทรับสัมผัสที่ผิว คุณสมบัติพวกนี้เอาไว้แค่ โดยธรรมชาตินะ เอาไว้สำหรับ แจ้ง อันตราย แจ้งว่าเจ้าของเนี่ยโดนมดกัด เจ้าของโดนน้ำร้อนลวกไฟไหม้ เจ้าของโดนเข็มทิ่ม แล้วไว้วิ่งไปที่บริเวณที่กรองเพื่อที่จะบอกว่าเจ็บแล้วนะ ปวดแล้วนะ แต่ไม่มีใครเคยรู้ความลับของเจ้านี่เลยบอกว่าถ้าฝึกเจ้านี่เป็น บริเวณที่เป็นที่กรองสัญญาณนั้น จะให้ยาแก้ปวดบานทะเล ไม่เคยมีใครรู้ความลับ รู้แต่ว่าอีเป็นรถสปอร์ต เอาไว้สำหรับ แจ้งเตือนภัย เป็นรถ ambulance วิ่งโว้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 วิ่งเข้าไปเท่านั้นเอง แต่จะช่วยหรือไม่ช่วยนั้น ไม่มีใครรู้จัก ปรากฏเนี่ย คุณหมอวิกฤตการแพทย์แผนไทยของหมอวิกฤตเนี่ย พนักงานนวดทั้งหลายเนี่ย ใช้สองตัวล่าง ใช้พาซิเนียนกับลัฟฟินาย ตัวรับสัญญาณพวกนี้ เส้นใยมันหนา พอมันหนาเนี่ยกว่าจะกดไปถึงเลยกล้ามเนื้อลงไปได้เนี่ย จะไปเอายาแก้ปวดออกมาเนี่ยมันนาน คนกดก็เลยปวดหลังปวดคอปวดไหล่ไปก่อนที่จะกดไปหาให้ชาวบ้านหายปวดนึกออกไหม เพราะฉะนั้นคุณหมอวิกฤตต้องต้องดูแล้วนะคะ เพราะว่าเราเคยคิดจะทำว่าหมอนวดแผนไทยเราทำไมถึงได้เป็น myofascial pain ทันตแพทย์ ก็เป็นเยอะ เพราะใช้ ส่วนที่เป็น ไหล่ แล้วก็ต้องคอเยอะ เราก็เลยว่าเอ้ยมาใช้ตัวนี้กันแล้วกัน ใช้สี่ตัวบน สี่ตัวบนเนี้ยใยใยเล็กกว่า ปรากฏว่าสี่ตัวบนเนี้ยสัญญาณวิ่งเข้าน่ะ วิ่งเข้าไปที่ spinal cord วิ่งผ่านขึ้นไปที่ทาลามัส ถ้าอยู่ด้านหน้าก็วิ่งเข้าเลย ถ้าอยู่ด้านเท้าก็จะวิ่งผ่าน ตัวนี้ขึ้นไป เพราะนั้นเราก็เลยใช้ตัวนี้เป็นตัวเรียกเอายาแก้ปวด และนอกจากนั้น ถ้าเราฝึก ไขสันหลังเราได้ดี ตรงนี้คือแพทย์จีนใช้ เราก็ไม่เคยรู้หรอกว่าเขาไม่เคยบอกเรา จุดแดงทั้งหมด ที่มันอยู่ที่ dorsal nerve root เนี่ย คือรากประสาทที่ทอดออกมาทางด้านหลังอะ ตรงนี้ใช้อะซิทิลโคลีน ถ้าฝึกหายใจได้ถูกและเคลื่อนไหวได้ถูก dorsal nerve root จะเปิดให้ยาแก้ปวดทั้งฝูง ซึ่งมีฤทธิ์แรงมากกว่ามอร์ฟีนสี่เท่า เพราะฉะนั้น เราใช้กลไกการเคลื่อนไหว เหมือนกับฝังเข็ม แต่ใช้ปลายของกระดูกซี่โครง ข้างหลัง ตั้งนะคะ ถ้าทำนี้ได้ เข่าปวดไหม ไม่ปวด หลังปวดไหม ไม่ปวด เพราะยาตัวนี้แรงกว่ามอร์ฟีน คอปวดไหม ไม่ปวด จึงเป็นที่มา และนอกจากนั้น หายใจเป็นกล้ามเนื้อคลาย ท้องก็ไม่ผูก เข่าก็ไม่ปวด เพราะนั้นผู้สูงอายุบางรายนั้น เป็นโรคเรื้อรัง ไม่ได้เป็นโรคเรื้อรังเพราะโครงสร้างข้างใน แต่เป็นโรคเรื้อรังของกล้ามเนื้อและกระดูก เราจึงใช้วิธีนี้มาใช้กับคนไข้ที่เป็นคนไข้ที่เป็น เอชไอวี เอาละนะ พอรู้อย่างนี้แล้ว ทุกท่าน นั่งเหยียดเท้าไปหากัน คู่แถวนี้กับแถวนี้ แต่ไม่ต้องเอาเท้าไปยันกันนะ ให้ห่างกันหน่อยค่ะ สามแล้วนะ สาม ให้เอาเท้าห่างกันสัก สักฟุตหนึ่งนะ เอาฟุตหนึ่ง ฟุตหนึ่ง อันนี้เป็น anaerobic exercise ด้วย และเป็นเรื่องของการกดจุดอยู่ด้วย แล้วก็เป็นการใช้ไปรษณีย์ด่วน เอายาด้วยนะ และที่ลืมไม่ได้ก็คือ ข้างใน นี้ใช้ข้างนอก สามเส้นใช้หมด ไขสันหลังใช้ ตัวรับสัญญาณที่อยู่ตามข้อใช้ เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของเทคนิคขึ้นอยู่ว่าท่านทำถูกหรือเปล่า ทำถูกหรือเปล่า ทำได้ถูกก็คือ ขยันฝึก มันจะได้รู้จังหวะ แล้วหลายคนบอกว่าหนูต้องทำเหมือนโยคะไหม ฟังนะ ไม่เหมือน คนที่ฝึกโยคะจะเอาปลายนิ้วไปกอดกับปลายเท้าเอาไว้เพื่อที่จะให้หลังมันหักลง ปรากฏว่าหลังที่หักลง มันจะได้เฉพาะบริเวณส่วนที่เป็นประตูปิดเปิด แต่ส่วนอื่นๆที่เป็นจุดแดงๆนั้นจะไม่ได้เลย ท่านจะต้องรู้ความลับ เพราะฉะนั้นการก้มลงก็คือก้มลงแค่ให้ปลายของกระดูก ด้านหลังมันไปแตะกับ dorsal nerve root เท่านั้นเอง เบาๆ ถ้าท่านก้มลงเยอะ ได้น้อยกว่าท่านกว่าท่านก้ม ไม่เยอะ คิดเราเองก็แล้วกันนะ อันนี้เราต้องรู้วิธี ดังนั้น ปลายมือท่าน จะอยู่แค่ข้อเท้า ปลายนิ้วกลางอยู่แค่ข้อเท้า มือสองข้าง ยันโครงสร้างของตัวเอาไว้ ไม่ให้ก้มลงไปเยอะ แขนต้องตรงนะ ตรงแต่ไม่เกร็งนะ เอามือ เอาฝ่ามือค่อมหน้าแข้งเอาไว้ อ่า ค่อมเอาหน้าแข้งเอาไว้ ทำไมถึงเป็นงั้น มือของท่านจะต้องฝึกเจ้านี่ ฟังนะ ห้านิ้ว ใครใช้นิ้วเดียว ฝึกได้นิดเดียว ห้านิ้วที่ท่านมี ท่านจะต้องฝึกเจ้านี่แป๊บหนึ่ง เห็นไหม เว- เวลาก้มแต่ละทีมีความหมายนะ ไม่- ไม่ใช่ว่า หายใจ ดูนะ หายใจกับเคลื่อนไหวคุมสิบสองคู่ คุมสิบสองคู่
มันมันมันดังไปไหมพี่ ดังเกินนะ
เซนซอรี่ทั้งหมด
อ๋อตัวเดียวตัวเดียวคือ
โดนฝึกหมดเลยนะเที่ยวนี้นะ หมดนะ หมด แล้วนอกจากนั้น ตรงนี้โดนฝึกด้วย นี่โดนด้วย ถ้าเผื่อท่านก้มเยอะ ท่านก้มไปเยอะเหมือนฝึกโยคะ กล้ามเนื้อท่านยืด แต่ท่านจะไม่ได้เจ้านี้ กล้ามเนื้อคลาย แต่ไม่ได้พวกนี้ คุณสมบัติพวกนี้เอาไว้ทำอะไร ทำไมเราบอกว่า โอ้ กล้ามเนื้อเราเรายืดแล้วเนี่ย มันดีนะ มันไม่เมื่อย เราฝึกสองกันนะ แต่ข้างในไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านต้องฝึกหายใจไปด้วย ตอนนี้ฝึกหายใจไม่เหมือนโยคะแล้วล่ะ เวลาท่านโน้มตัวลง ท่านจะต้องใช้แรงต้าน ท่านต้องใช้แรงต้าน เวลาโน้มตัวลงท่านต้องหายใจเข้า ซึ่งต่างจากโยคะ เวลาท่านโน้มตัวลงท่านหายใจออกนะ ความต่างมันอยู่ตรงนี้นะ เราใช้แรงต้าน โน้มตัวลงคือหายใจเข้า อ่ะ ก้มลงไป ก้มศีรษะลง ไม่ไม่ต้องก้มลงไปเยอะ ก้มเท่าที่ทำได้ ถ้าท่านโน้มศีรษะลงไปเยอะ ส่วนไอ้จุดแดงๆที่อยู่ตรงคอ ท่านก็จะไม่ได้ เพราะมันโดนหักลง ท่านต้องก้มพอประมาณ พอประมาณ ไม่ต้องก้มเยอะ ก้มแค่ ก้มคอนิดหนึ่งอ่ะ เพราะว่าสันหลังจะได้โค้ง อันนี้คือเวลาก้ม เวลาเงยอ่ะนะ เวลาเงย ท่านค่อยๆลูบหน้าแข้ง ใช้ไอ้ตัวรับสัญญาณเบาๆที่ผิวหนังลูบเบาๆ แขนตรงๆ อย่างงอ อย่างงอข้อศอก ลูบขึ้นไป แล้วใช้แขนของท่านนี้ผลักตัวไปข้างหลัง ค่อยๆผลักไป ไม่ต้องเอ็นไปเยอะ เอ็นไปเยอะก็ไม่ได้อีก เอ็นพอประมาณ เอ็นพอประมาณ คำว่าพอประมาณเท่าไหน พอประมาณคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย มันจะใช้แรงต้าน ดังนั้นสิ่งที่จะหายไปในเทคนิคนี้ก็คือพุงของท่าน เอวและพุงก็จะหายไปด้วย นอกจากได้ออกกำลังกายท่านท่านได้ท่านได้เยอะมากเลยในเทคนิคที่สาม มันจะเบ็ดเสร็จไปในตัว ใครฝึกเทคนิคนี้ ลืมตาฝึก ลืมตาฝึก ก็จะหายไปสี่คู่ เหลืออยู่แปด นะ ใครบอกว่า ฝึกฝึกไปได้ครึ่งหนึ่ง ดูที่เพื่อนเป็นยังไง เลตาขึ้นมาดู หายไปอีกนะ หายไปอีก ขึ้นอยู่กับว่าใครจะฝึกได้น้อยได้มาก เพราะฉะนั้นกลไกพวกนี้ขึ้นอยู่กับการฝึกของท่านนะ พอท่านรู้อย่างนี้แล้ว เส้นทางของการฝึกเทคนิค ทุกเทคนิคนี้ อยู่ที่กรอบนี้ อาจารย์ไม่ได้ให้ท่านดูกลัวท่านจะตกใจทำไมมันถึงเอาไปใช้ได้ อันนี้ฝั่งนี้คือฝั่งแอโรบิก ดูนะ เวลาท่านเต้น ท่านเต้นแอโรบิกนะ ท่านเต้นแอโรบิกนะ มันจะมาจอดแค่เบต้าเอนโดรฟิน เพราะฉะนั้นเบต้าเอนโดรฟินมันจะหลั่งเนี่ย ดูนะ มันตรงนี้คือแถวบริเวณทาลามัส เพราะฉะนั้นสารปิติเวลาที่สารปิติที่ได้จากเต้นแอโรบิกทำอะไรเร็วๆทั้งหมดเนี่ยเห็นขามันออกมาไหม มันจะออกมาที่ เต้นแล้วก็มีไฮโปทาลามัสออกมาตรงนี้ดูนะมันขึ้นมาฟรืดขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้นมันจะมาจอดแค่นี้ อันนี้คือสมองซีกซ้ายของท่าน ฝั่งนี้คือสมองซีกขวา ซีกนี้คือซีกของพาราซิม ที่มันเป็นคู่สิบที่ท่านฝึกหายใจไปเมื่อกี้ ซีกนี้ เป็นกระดูกสันหลังของชาติทำอะไรพุบพับพุบพับพุบพับเนี่ยนะใช้ขาแข้งเดินไปทำอะไรพุบพับพุบพับเนี่ยกลุ่มนี้พวกนี้เป็น metabolic syndrome กลุ่มนี้ ถ้าสุดโต่ง ก็จะเป็นโรค ขี้แพ้ตัวเอง เพราะฉะนั้นบริเวณที่ปรับ ให้สองข้างเนี่ยเท่ากันจะอยู่ที่นี่ ตรงนี้คือ ดูนะจากนี่มานี่เนี่ย คือยี่สิบรอบการหายใจ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงท่านต้องถึงฝึกยี่สิบรอบที่บอกว่าเท่าทุนเนี่ย เท่าทุนนี่คือพอดีตัวท่าน ที่ท่านกำลังบางคนก็สับประงกสับประเงยแหละทำไมมันสับประงกสับประเงยรู้ไหม พอเท่าทุนเนี่ย พอมันวิ่งเข้ามาเนี่ยจากไฮโปทาลามัสข้างข้างขวาวิ่งเข้ามาข้างซ้ายเนี่ย ภาษาศาสนาพุทธเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ภาษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือ พอดีกับพอเพียง เห็นไหมว่ามันมีเส้นทางอยู่แต่นี้ ฝึกไปได้ นิดหนึ่ง อันนี้คือโมโหน้อยลงละ สมองไม่ค่อยกระตุกไม่ชักแต่ปรากฏว่าเวลาคนที่ฝึกใหม่ๆทำไมอาจารย์ให้ให้ท่านกล้าให้ท่านกลั้นหายใจเข้าไหม สารเคมีเอนไซม์ตัวนี้ มันเป็นยาหลอนประสาทขนาดแรง เพราะฉะนั้นใครที่ไปฝึกสมาธิ โดยเฉพาะนักศึกษาแพทย์เนี่ยอาจารย์จะพาไปฝึกแทบทุกปีทันตแพทย์ด้วยฝึกแล้วมีบางคนสติแตกกลับมา เป็น schizophrenia เพราะ N-acetyl aspartyl glutamate มันเพิ่ม พอมันเพิ่ม คนพวกนี้มีพันธุกรรมอยู่แล้ว ก็จะเป็น schizophrenia คือเป็นโรคจิตเภทโดยทันที การลดยาหลอนประสาทลงคือเปลี่ยนสัญญาณ ที่อาจารย์ให้พวกท่านหยุดหายใจชั่วครู่นั้น เป็นวิธีลดสัญญาณเพื่อที่จะลด N-acetyl aspartyl glutamate ลง เพราะฉะนั้นใครที่ฝึกเทคนิคนี้ เรากั้นหายใจชั่วครู่ เจ้านี่จะลดระดับต่ำลง และคุณสมบัติเจ้านี่คือเปลี่ยน สารให้ไปเป็นกลูตาเมต ซึ่งเป็นสารเร่ง ทำให้คน กระเจิดกระเจิงเตลิดเปิดเปิง แต่ถ้าลดเอนไซม์ตัวนี้ได้ กลูตาเมตจะน้อยลง มันเป็นตัวกระตุ้นให้สมองทำงานเยอะ เพราะฉะนั้นพอคนไข้สมองทำงานน้อยลง เนาะ แล้วแถม ไปกระตุ้นทาลามัส เพราะฉะนั้นกาบาจะหลั่ง กาบาจะหลั่งพวกนี้เอาไว้รักษา epilepsy สมองไม่กระตุก สมองไม่ชัก เพราะนั้นกลไกพวกนี้ ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าให้พยายามฝึกให้ต่อเนื่องนะ เพราะสารเคมีพวกนี้มันไม่ออกพร้อมกัน มันออกเป็นเวลา ได้ตัวนี้ถึงจะได้ตัวนี้ แล้วถึงจะได้ตัวนี้ ไม่ใช่ฝึกครั้งเดียวได้ไปพร้อมกันนะ ที่อาจารย์บอกว่าท่านจะฝึก มีสิบสองหนวด ท่านฝึกไปแปดหนวดก็เป็นเรื่องของท่านละ อันนี้นะ ก็ช่วยไม่ได้ จะลืมตาฝึกก็ได้ จะหยุดทำอะไรก็ได้ เพราะเป็นเรื่องส่วนตัว คนไข้ก็เหมือนกัน แกหยุดฝึก ก็คือ ซี ดี โฟร์ แกก็ลดเหมือนเดิม ทั้งๆที่แกรับ เอ อาร์ วี เราทำมาแล้ว หยุดขี้เกียจฝึก เราก็เจาะใหม่ เจาะใหม่มันก็ drop ลงเท่าเดิม ฝึกเมื่อไหร่มันก็ขึ้นเท่าเดิม อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นงั้น คุณภาพคนไข้ดีขึ้น พอท่านมาถึง ยี่สิบ ท่านก็ง่วงนอน เพราะเจ้านี่ ยา ลดอาการซึมเศร้า แต่มาถึงตรงนี้มันจะมีหลอนทั้งสามรอบแล้วสินะ พอมาถึงตรงนี้ ตรงนี้คือเอาไว้ทำอะไรไหม เอาไว้เข้าทรง อีทรงเจ้าตรงนี้ สัญญาณประสาทมันจะโดนตัดเกือบหมด ใครอยากจะเป็นอะไรได้เป็นหมดเลย อย่างที่ตัวเองอยากเป็น เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้คือบริเวณเข้าทรง บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณ สะกดจิต เขาให้ฝึกดูลูกตุ้มเนี่ยเพราะต้องการให้ N-acetyl aspartyl เพราะฉะนั้นตรงนี้ภาษาศาสนาเรียกว่าศรัทธา หลอกได้เต็มที่เลย ก็ใช้ในกลไกของเป็น Hypnosis ได้ ตรงนี้คือทรงเจ้า ถ้าผ่านตรงนี้มาได้เนี่ย ส่วนใหญ่คนจะชอบอยู่ตรงเนี้ย ทำสมาธิแล้วที่เขาบอกว่า โอ้เห็นเทวดาเห็น <laughs> ใครต่อใครเนี่ย เดินกระเจิดกระเจิง ไปติดอยู่แถวทาลามัส พอติดอยู่ทาลามัสก็จะเห็นอาการอย่างนี้เกิดขึ้น เพราะมันมีอะไรนะ ไอ้กระบะสามกระบะที่เป็นสัญญากับเวทนา มันใส่รหัสจำเอาไว้แล้วว่า อยากเป็นอะไร เพราะฉะนั้นรหัสพวกนั้นมันจะถูกดึงออกมาใช้ เพราะสัญญาณข้างนอกมันโดนตัดออกไป อันนั้นเป็นหลอนครั้งที่สอง พอหลอนครั้งที่สาม มีสามรอบอะสิ ตัวนี้ หลอนตรงนี้ ภาษาภาษาฝรั่งว่าหลอน แต่ภาษาศาสนาเรียกว่าตาทิพย์ หลอนตัวที่สามเนี่ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เกิดขึ้น ตรงนี้มันจะใช้คลื่นไฟฟ้าในการทำงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้คือบริเวณที่พ่อแม่จะเสีย แล้วเมตาบอลิซึมมันหมดแล้ว เซลล์จะตาย จะใช้ตาที่สามในการส่งสัญญาณคือคลื่นไฟฟ้า เพราะฉะนั้นลูกที่อยู่ไกลๆนั้นจะรับสื่อคลื่นไฟฟ้าพวกนี้ได้ เพราะเกิดจาก pineal gland นี่คือเหตุผล เพราะฉะนั้น พระที่ท่านใช้ฌานทั้งหลายเนี่ย ท่านใช้บริเวณนี้ในการทำงาน แต่ทางการแพทย์เรา ทางวิทยาศาสตร์เรานั้น เราต้องการได้ตัวนี้ เอาไว้สำหรับ ดูแลแผลใหญ่ๆเมื่อกี้ ดูแลแผลที่มันไม่ติดอะเอาไว้สำหรับเซลล์ ซึ่งมันเป็น killer นั้นในเทคนิคที่สามนั้น มันจะเข้าแตะที่ pineal gland ที่อาจารย์บอกว่ายังไงก็ตามเนี่ย ไม่อยากฝึกเทคนิคที่หนึ่งที่สองอะให้มันค้างสามเอาไว้ ก็ยังดี เพราะมันจะผ่านเส้นทางนี้ พอผ่านเส้นทางนี้ สิ่งที่ตามมานะ พอเจ้านี่วิ่งมาเบรกนะนี่พาราซิมมันจะเด่นขึ้น เพราะฉะนั้นบริเวณแถวไฮโปทาลามัสเนี่ย สารพวกนี้กลูตาเมตมันต่ำ เพราะฉะนั้น ระบบประสาทนั้นจะทำงานน้อยลง สารที่เป็นสารเร่งการเจริญเติบโต และสารเร่งการทำงานของอวัยวะทั้งหมดนั้นจะลดระดับต่ำลง รวมทั้งคอร์ติซอลด้วย จึงเป็นที่มาว่าทำไมคนไข้ถึง ซี ดี โฟร์ เพิ่มขึ้น มันมีที่มาไม่ใช่ไม่มีหรอกนะ เพราะฉะนั้นพอท่านรู้อย่างนี้แล้วก็หลายคนบอกว่า เอ๊ะ อาจารย์ มันจะเป็นไปได้เหรอ มันเป็นไปได้ เพราะว่า T cell ขึ้นอยู่กับตัวนี้ ช่วยช่วยปิดไฟข้างหน้าด้วยค่ะ ปิดไฟตรงตรงนี้หน่อยค่ะ เพื่อที่จะได้เห็นภาพนี้ เอาแล้วนะคะ ปิดเลยค่ะ เอานะ ดูนะ เทคนิค ที่เราหายใจไปนะ มีกระบะอยู่สี่กระบะ เทคนิคนี้ เห็นเห็นไอ้ เอนโดรฟินสี่ตัวไหม ที่อาจารย์บอกว่ามันแรงกว่ามอร์ฟีนสี่เท่า เพราะถ้าท่านฝึกตัวนี้ได้ท่านจะได้สี่ตัว ซึ่งโดยปกติทำไม่ได้ โดยกลไกบางอันนี้ทำไม่ได้ ต้องรู้ความลับมันที่หนึ่งว่าระบบประสาทส่วนกลางจะบังคับยังไง ถึงจะได้ไอ้สี่ตัวนี้มาให้ได้ และคุณสมบัติของสี่ตัวนี้ก็คือในคนไข้ เอช ไอ วี ก็คือเป็นไงคะ กระตุ้นให้ T cell ทำงาน Natural Killer Cell ทำงาน เอ็น เค cell นั้น เอาไว้เก็บ พวกที่ไม่น่ารัก ของแปลกปลอมทั้งหมดรวมทั้งหลายๆอัน ที่เป็นเชื้อแปลกปลอมเข้ามานั้น ก็กระตุ้นให้ เอ็น เค cell แบ่งตัว อันนี้คือหายใจนะ พอเราทำไมอาจารย์ให้ท่านเห็นไหม อาจารย์เริ่มใช้ไขสันหลังตั้งแต่ท่าสอง เป็น peripheral nervous system เพราะอาจารย์ต้องการได้สารพวกนี้ ในระดับของทาลามัส ต้องการได้ยาแก้ปวด ยาแก้ปวดก็คือเป็นไง ลดความทุรนทุราย กระวนกระวายลง คำว่าปวดเนี่ยของอาจารย์ไม่ใช่อาการปวดนะ ปวดจากข้างใน คือเซลล์มันระทมทุกข์ของเสียมันเยอะ มันอึดอัด มันไม่บอกเราอ่ะ มันออกมาเป็นโครงสร้างมันถึงปวด แต่ข้างในมันอึดอัดอย่างพวก metabolic syndrome คืออึดอัด เราก็ใช้ตัวนี้เข้ามาเกี่ยว จะเห็นสายสีม่วง พอนี้พอสายสีม่วงตัวนี้ ถ้าคุมตัวนี้ได้ B cell มันจะเพิ่ม B cell นั้นคือ chemotherapy ในร่างกายของท่าน และ B cell นั้นไม่ใช่มีคุณสมบัติ เป็นเคมีบำบัดอย่างเดียว ณ ปัจจุบันนี้คุณสมบัติของ B cell ก็คือตัวที่ถักสายใย ดี เอ็น เอ ที่มันผิดปกติ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมกับการที่ ไวรัสมันกิน จนอิ่มหนำสำราญแล้ว เราสามารถเพิ่ม B cell ได้ เพราะฉะนั้นเจ้านี่คือตัวพนักงานเย็บผ้า ที่ซ่อมเสริม ดี เอ็น เอ ให้กับคนไข้ เพราะฉะนั้น ซี ดี โฟร์ ถึงได้เพิ่มขึ้น และนอกจากนั้น เรามาฝึกฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือ พวกต่อมไร้ท่อทั้งหลายเนี่ย นะ อันนี้หมู อันนี้สเตียรอยด์ เพราะนั้นถ้าได้อินซูลินเพิ่มขึ้น ถ้าได้ตัวนี้เพิ่มขึ้น ไทรอยด์นะ stimulating hormone เพิ่มขึ้น พวกนี้ก็เพิ่ม แล้วดูพวกนี้สิ ไอ้พวกเจ้าเจ้านี่ดูนะ ไอ้สีเหลืองทั้งหมดเนี่ย โรคขี้แพ้นั้นแหละ ฮิสตามีนเพิ่มขึ้นถึงได้ต้องกินแอนตี้ฮิสตามีน เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านทำอะไร กระเจิดกระเจิงเตลิดเปิดเปิงอยู่นะ